หายากมากๆนะครับผม
ใช่ ตอนนี้ไก่ต๊อกกับไก่ฟ้าสีทองนี้เริ่มน้อยใจแล้วนะคะ
ครับผม ผมกลัวว่าไอ้สุขตาที่ถ้าเราจัดงานต่ออีกสัก3 วันเนี่ยครับมันได้ไป featuring กับไก่ฟ้าพญาลอแน่ๆครับผม
เราได้ขายไข่เต่ากันแน่นอนเลยนะคะ
ครับผมตอนแรกก็ featuring กับพันธุ์ตัวเองตอนนี้ก็เริ่มข้ามสายพันธุ์แล้วนะครับผมต่อไปไก่ต๊อกไม่รอดครับผมโดนแน่นอน
ใช่
แต่ดีนะครับงานของเราจบแค่วันพรุ่งนี้นะครับ
ไก่ต๊อก
ก็ก่อนที่มันจะมีความคิดอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ
เราจะรีบเก็บไปก่อน
ถูกต้องค่ะ
ครับผม เพราะฉะนั้นก็
ฝาก บอกเพื่อนๆได้นะคะมาชมได้เลยนะคะ
รีบดูรีบชมกันเอาไว้นะครับ
ค่ะ
อย่าลืมอัพลง YouTube ด้วยนะครับผม
<laughs> ตอนนี้ภายในสวนสัตว์นี้รู้สึกว่าจะเงียบเหงานะคะมามุงที่ เต่าสุคาต้ากันหมดเลยนะคะ กิปเปอร์เอื้องนี้ก็คอแห้งแล้วนะคะ ไม่แบ่งพิธีกรเลยนะคะ อ๋อหน่วยฟื้นฟูนกล่าเหยื่อนี้ก็หายเหงาแล้วนะคะเพราะว่ามีคนสนใจอีแร้งสีน้ำตาลฮิมาลัยนะคะที่ตัวใหญ่ๆใช่ตอนนี้สูญพันธุ์ไปจากเอเชียแล้วค่ะเอ้ยสูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยแล้วค่ะ
อ่า แรงสีน้ำตาลหิมาลัย ประเทศไทยครับแต่ยังอันนี้
ค่ะ